สวัสดีครับ จากร้านบายพาสเบาะนะครับผม คันนี้เป็น Ford Escape นะครับผม ปี สองพันสี่ นะครับ เบาะเดิมสภาพไม่ไหวนั่งไม่สบาย ลูกค้าเลือกเป็นเบาะมือสองญี่ปุ่นครับ Subaru ครับผม เบาะผ้าสภาพสวยกริบเลย เบาะซักทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับผม ฟังก์ชันการใช้งานก็มีเลื่อนหน้าถอยหลัง ปรับเอนนอนครับ อ่ะตัวนี้ปรับสูงต่ำครับผม ประมาณนี้โช้คได้ครับ โช้คขึ้นโช้คลงเป็นผ้าดำนะครับ สวยๆเลี่ยมๆซักหอมๆนะครับ ด้านหลัง ด้านหลังมีกระเป๋าให้หนึ่งข้างครับ ด้านซ้ายด้านคนนั่ง อ่า เดี๋ยวมาดูด้านซ้ายนะครับ อันนี้ด้านซ้ายด้านคนนั่ง หลังเลื่อนคล่องๆเลยนะครับ มือเดียวเลย หัวหมอนปรับได้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า สี่ทิศทางปึ๊บ แบ่งขาติดตั้งต่อเหล็กจากเบาะนะครับ ไปหารูเดิมของรถ ไม่ได้จอดรถเสียหายนะครับ ใช้เหล็กให้หนารับประกันดูแลให้หลังการติดตั้ง นอนได้เยอะนะครับ อ่า อันนี้ปรับเอนนอน อ่า ได้ประมาณนี้ อ่า ยังไงฝากเพจร้านด้วยนะครับ บายพาสเบาะชลบุรี ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม แปด ห้า ห้า ขอบคุณครับ